พักชีอน ชีอน เหมือนในเพลงเช้าที่สดใสของชีอนน่ะเหรอ
อืมเปล่าครับ ชีการให้อนอบอุ่น เพื่อให้มอบได้อย่างอบอุ่นนะครับ บาทหลวงตั้งให้ผม
เงียบ คิดว่าตัวเองอยู่ที่ไหน โรงพยาบาลซองวอน โรงพยาบาลเด็กที่ดีที่สุดในเกาหลี เข้าใจไหม
อ๋อ ใช่แล้ว กาแฟ กาแฟ ถ้ารวบรวมพลังงานโซนิกจากการตะโกน แปด ปีของคนคนหนึ่งจะทำกาแฟได้หนึ่งแก้วเลยครับ แต่ว่า ดูจากเดซิเบลของหมอโคแล้วอาจใช้เวลาน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับ
เขาพูดอะไร
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง